สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูอโนชาจากแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ครูมาในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ในคลิปนี้นะคะนักเรียนเรายังอยู่ในสาระภูมิศาสตร์ค่ะ คลิปนี้นะคะนักเรียนเราจะได้เรียนรู้เรื่อง สิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับการตั้งถิ่นฐานค่ะ เมื่อเราเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับการตั้งถิ่นฐานจบแล้วนะคะนักเรียน ครูจะวัดนักเรียนนะคะที่ตัวชี้วัดส 5.2 ป 5/1 วิเคราะห์สิ่งแวดล้อมทางกายภาพที่มีอิทธิพลต่อลักษณะการตั้งถิ่นฐานและการย้ายถิ่นฐานของประชากรในภูมิภาคของตนค่ะ การตั้งถิ่นฐานของประชากรนะคะนักเรียนมาดูความหมายของคำว่าการตั้งถิ่นฐานกันก่อนนะคะ การตั้งถิ่นฐานหมายถึงการที่มนุษย์เข้ามาอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ณ บริเวณใดบริเวณหนึ่งที่มีความเหมาะสมต่อการดำเนินชีวิต โดยมีการสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเป็นชุมชน หมู่บ้านและเมือง การตั้งถิ่นฐานของประชากรในแต่ละภูมิภาคของไทยเรานั้นมีผลมาจากปัจจัยหลายอย่าง ทั้งปัจจัยทางธรรมชาติและปัจจัยทางสังคมค่ะ มาดูปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน ซึ่งแบ่งออกเป็น2ปัจจัยด้วยกันนะคะนักเรียน ปัจจัยที่1คือปัจจัยทางธรรมชาตินะคะ ได้แก่ ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิประเทศที่เอื้อต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์คือ บริเวณที่มีลักษณะเป็นที่ราบเช่นที่ราบลุ่มแม่น้ำหรือพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำลำธาร เพราะเป็นพื้นที่ที่มีความลาดชันไม่มาก จึงเหมาะแก่การสร้างบ้านเรือนและการประกอบอาชีพ ทั้งด้านเกษตรกรรม พาณิชยกรรม และอุตสาหกรรม ลักษณะภูมิอากาศ ลักษณะภูมิอากาศที่เอื้อต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์คือ บริเวณพื้นที่ที่มีสภาพอากาศไม่แปรปรวนมีระดับอุณหภูมิเฉลี่ยที่เหมาะต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ สภาพอากาศไม่ร้อนจัดหรือหนาวจัด มีปริมาณความชื้นที่เหมาะสม ไม่แห้งแล้งหรือมีฝนตกชุกมากเกินไป ทรัพยากรธรรมชาติ มนุษย์จำเป็นต้องนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน จึงเลือกที่ตั้งถิ่นฐานในบริเวณ ที่ดินมีความอุดมสมบูรณ์ มีแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคตลอดปี มีแร่ต่างๆ รวมทั้งบริเวณที่มีทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์ มนุษย์สามารถใช้ทรัพยากรเหล่านี้ในการประกอบอาชีพต่างๆ ได้ เช่น เกษตรกรรม พาณิชยกรรม และอุตสาหกรรม อันสุดท้ายนะคะ ภัยธรรมชาติ บริเวณที่ตั้งถิ่นฐานต้องมีความปลอดภัย ดังนั้นในบริเวณพื้นที่ที่มีความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ จึงมีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์เบาบาง เช่น บริเวณพื้นที่ลาดเขาที่มีความลาดเอียงค่อนข้างมาก มีความเสี่ยงต่อการเกิดเหตุดินโคลนถล่ม และน้ำป่าไหลหลาก บริเวณพื้นที่ชายฝั่งทะเลที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดวาตภัย หรือถูกน้ำทะเลกัดเซาะ รวมทั้งพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัยได้ ปัจจัยที่2นั่นก็คือปัจจัยทางสังคม ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานได้แก่ สภาพสังคมและวัฒนธรรม การตั้งถิ่นฐานของประชากรเกิดจากการรวมกลุ่มของประชากรที่มีลักษณะวิถีการดำเนินชีวิต สภาพสังคมและวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน เช่นบริเวณชุมชนที่นับถือศาสนาเดียวกัน บริเวณที่ใช้ภาษาถิ่นเหมือนกัน การคมนาคมขนส่ง การดำเนินชีวิตประจำวันของประชากรต้องมีการเดินทางอยู่เสมอ บริเวณที่มีเส้นทางคมนาคมขนส่งครอบคลุม สะดวกทำให้มีการตั้งถิ่นฐานหนาแน่น ในอดีตประชากรเดินทางทางน้ำเป็นหลัก จึงมีการตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณริมแม่น้ำ แต่เมื่อสภาพสังคมเปลี่ยนแปลงไปมีการขยายตัวของเมือง มีถนนไปยังพื้นที่ต่างๆ การตั้งถิ่นฐานของประชากรจึงมีความหนาแน่นอยู่บริเวณแนวถนนมากยิ่งขึ้น การประกอบอาชีพ ปัจจัยด้านอาชีพมีผลต่อการตัดสินใจตั้งถิ่นฐานของประชากรในแต่ละพื้นที่ เช่นพื้นที่ที่เป็นศูนย์กลางของจังหวัดและภูมิภาค แหล่งท่องเที่ยว หรือบริเวณที่เป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรม ประชากรมักตัดสินใจเข้าไปตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างหนาแน่น เนื่องจากมีอัตราการจ้างงานและค่าแรงที่ค่อนข้างสูง การตั้งถิ่นฐานของประชากรในภูมิภาคต่างๆในประเทศไทยเรานะคะ มาดูที่ภาคเหนือค่ะ การตั้งถิ่นฐานของประชากรจะอยู่หนาแน่นนะคะของภาคเหนือเนี่ย อยู่บริเวณแอ่งที่ราบระหว่างหุบเขาทางตอนบนของภาค ที่มีแม่น้ำไหลผ่านนะคะ เช่นบริเวณแอ่งที่ราบเชียงใหม่ลำพูน แอ่งแพร่ แอ่งน่าน แอ่งลำปาง และบริเวณพื้นที่สูงนะคะ จะเป็นการตั้งถิ่นฐานของชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆ เช่น ม้ง อาข่า ลีซอ เป็นต้นค่ะ มาดูการตั้งถิ่นฐานของประชากรในภาคกลางกันนะคะนักเรียน ลักษณะภูมิประเทศของภาคกลางพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ เป็นบริเวณกว้าง มีแม่น้ำลำคลองไหลผ่าน ดินมีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากแม่น้ำพัดพาตะกอนมาทับถมกัน ทำให้เป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม ทั้งเพาะปลูกข้าวพืชผักผลไม้และดอกไม้ ที่เป็นพืชเศรษฐกิจได้ตลอดทั้งปี สามารถเลี้ยงสัตว์ชนิดต่างๆได้ดี รวมถึงสภาพพื้นที่ที่เป็นที่ราบ มีความสะดวกในการคมนาคมขนส่งทั้งทางบกและทางน้ำ ทางอากาศด้วย ทำให้ภาคกลางเป็นศูนย์กลางทางด้านการผลิตและการบริการในด้านพาณิชยกรรม การขนส่งสินค้า อุตสาหกรรม การเมืองการปกครอง การศึกษา และการท่องเที่ยว การตั้งถิ่นฐานของประชากรในภาคกลางมีความหนาแน่นมากที่สุดทางตอนล่างของภูมิภาค ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะบริเวณกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ เป็นต้นค่ะ การตั้งถิ่นฐานของประชากรบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ การตั้งถิ่นฐานจะหนาแน่นบริเวณใกล้แม่น้ำ เช่นบริเวณแอ่งโคราช เนื่องจากมีแม่น้ำสายหลักไหลผ่าน คือแม่น้ำมูล แม่น้ำชี รองลงมาคือบริเวณแอ่งสกลนคร และบริเวณริมแม่น้ำโขงค่ะ ภาคตะวันออกค่ะ การตั้งถิ่นฐานจะอยู่บริเวณพื้นที่ราบที่ต่อเนื่องกับชายฝั่งอ่าวไทย เพราะเป็นพื้นที่ราบสลับเนินเขามีฝนตกชุก เช่นบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำบางปะกง มีการตั้งถิ่นฐานบริเวณแหล่งท่องเที่ยวทางทะเล รวมถึงแหล่งนิคมอุตสาหกรรมที่มีการสร้างท่าเรือน้ำลึก เช่น ท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือมาบตาพุด เป็นต้นค่ะ ภาคตะวันตกค่ะ การตั้งถิ่นฐานของประชากรจะอยู่แถบตอนกลางด้านตะวันออกของภูมิภาค ได้แก่พื้นที่ริมแม่น้ำปิงในจังหวัดตาก ที่ราบลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ที่ราบแม่น้ำเพชรบุรี และบริเวณชายฝั่งด้านอ่าวไทย เพราะเหมาะแก่การเพาะปลูกและการทำประมงค่ะ ภาคใต้ค่ะ สภาพพื้นที่เป็นคาบสมุทรมีทิวเขาทอดตัวยาว การตั้งถิ่นฐานจะอยู่บริเวณที่ราบชายฝั่งทะเล ทั้งบริเวณอ่าวไทยและอันดามัน และตามเกาะต่างๆ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การประกอบอาชีพการทำประมงและพาณิชยกรรมค่ะ จบเนื้อหาเรื่องสิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับการตั้งถิ่นฐานนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 44 ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ